ลบคนทั้งคนออกจากรูปภาพไปดูตามคำสัญญาที่ให้ไว้ว่าเราจะมาลบคนออก อ่าครั้งก่อนเรามีการทำ clone stamp เนาะแบบลบเส้นผมนางแบบตึ๊ดๆๆตรงคอ วันเนี้ยเราจะ ลบคนทั้งคนออกเลย ดูตัวอย่างจริงถ่ายคนมาจะมาลบคนทำไมก็ไม่รู้ อ่ะ อ่ะผมถ้าเราต้องการที่แบบเออเราถ่ายมาแต่แบบติดคนแหมนี่ก็ตั้งใจติดเกิน อ่ะผมมีวิธีหนึ่งก็จริงๆมีวิธีเยอะนะจริงๆ healing brush หรือว่า clone stamp อะไรมันใช้ได้หมดแหละแต่วันนี้มีผมมีวิธีที่ผมใช้ประจำ วิธีหนึ่งก็คือ Content Aware เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการใช้ด้วยเริ่มเริ่มด้วยการที่เราเลือก เลือกตำเลือกตำแหน่งที่เราจะลบออกอันนี้ใช้เครื่องมือ selection อะไรก็ได้นะแต่ผมใช้ Lasso tool แล้วกันง่ายดีไปที่ Lasso tool แล้วก็ เลือกรอบๆคนที่เราต้องการลบ อันนี้ผมต้องการลบนางแบบออก ถ่ายนางแบบมาลบนางแบบทำไมวะ ปึ๊บ จนมาจนกันปุ๊บปล่อย นะปล่อยแล้วก็ มันจะเป็น selection มาเป็นหมดหมดตึ๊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 ดวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะเสร็จแล้วไปที่ edit แล้วก็มาเลือก fill นะคลิกที่ fill มันจะขึ้นมาให้เลือก content aware มันมีเยอะนะแต่เราเลือก content aware ตัวนี้ แล้วก็อันอื่นก็เป็น normal ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรปกติที่เขาเซต default ไว้ กดโอเค คอมก็จะคิดนะว่ารอบๆมีรูปอะไรที่จะมาแทน คิดแทนเราอะ ตึงตึงเสร็จแล้ว <laughs> คนหายไปหมดแล้ว อ่ะแปลกเท่ไหมอ่ะต้องการลบเอ้ยมันมีขอบ นี่ไม่เนียนนายเดี๋ยวลอง อีกรอบหนึ่ง ให้มันเลือกพื้นที่ใกล้ๆมันจะทำได้ไหมเดี๋ยวขอลองละ Edit ทำเหมือนเดิมขั้นตอนเดิมปึ๊บ ได้แหละเอานกเอาเกะกะเอาลบด้วย เหมือนเดิม Edit fill โอเค ให้คอมคิดให้สบายใจ ปึ้งหายแล้ว ดูดิ หายหมดแล้ว เมื่อกี้ นะคนกับนกหายหมดแล้ว เนียนเลย อ่ะมาดูอีกรูปหนึ่ง รูปหลังๆลกๆบ้างมันจะทำได้หรือเปล่า เนี่ยนะเมื่อกี้แบบง่ายไปเนาะหลังลงมัวๆนะ อ่ะมาดูรูปนี้หน้าเบลอแต่หลังชัดเว้ยอ่ะลองทำเหมือนเดิมเลย ใช้ Lasso tool เหมือนเดิม ตีกรอบให้ปึ๊บ มา Edit Fill Content Aware โอเค ฟึ่ง เสร็จแล้ว ได้หมดจริงมันง่ายเนาะใช้ได้ใช้ได้เยอะนะ ใช้ได้หลายรูปแบบเลย ลองไปใช้ดูเนี่ยเป็นการ ลบคนลบสิ่งของออกง่ายๆเลยไม่ใช่แค่ลบคนอย่างเดียวมันลบเมื่อกี้มันลบนกด้วยเสร็จละ อี พี นี้ก็ลบคนลบแค่นี้ก่อน เออ ยังไง อี พี หน้ามาดูกันมันจะสอนเรื่องอะไรพักเสาร์อาทิตย์นะ เดี๋ยวเรา มาถ่ายคอนเทนต์สนุกๆกับนางแบบกันเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวจันทร์ถึงศุกร์เรามาเจอกันใหม่โอเค แต่งสามนาทีจบบ๊ายบายเจอกัน